อ้าวเป็นยังไงบ้าง
ครับผม กลับเข้าสู่
ครับ
Family News Today กันต่อเลยนะครับวันนี้ไม่มีช่วงมหัศจรรย์บันเทิงกันแต่ว่าเราอยากจะมาประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมพรุ่งนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเเดินหน้านะครับเอาเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันทั้ง
อืม งานพรุ่งนี้ ครับ
อื
สัปดาห์ตลอดสัปดาห์เกี่ยวกับงานบอลครบรอบ
ม
สี่สิบห้า ปีของช่องสามนะครับไม่ว่าจะเป็นพาเหรดซ้อมเต้น
ค่ะ ซ้อมกันใหญ่เลยทำท่องทำท่า
ชุด ทุกอย่างอลังการมาก
อืม
ในที่สุดก็มาถึงแล้ววันพรุ่งนี้นะครับก็วันเสาร์ที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า เมษายนนะครับวันครบรอบ สี่สิบห้า ปีของสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม รายการ Family News Today นะครับอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมไปร่วมกิจกรรมความสุขบุกโลกกันที่ราชมังคลากีฬาสถานโดยที่พาวิเลียนของ Family นะครับก็จะมีกิจกรรมบนเวทีจากนักร้องนักแสดงผู้ประกาศแล้วก็การ์ตูนดังของช่องตลอดรายการนะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสองมีเกมการแข่งขันสนุกๆนะครับแจกให้ผู้ร่วมกิจกรรมได้รางวัลใหญ่ที่สุดครับคือตั๋วเครื่องบินไปกลับภายในประเทศสองที่นั่งและทุกต้นชั่วโมงนะครับก็จะมีนาทีทองแจกของรางวัลกันหลายชิ้นทีเดียวฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะครับและแน่นอนช่วงบ่ายก็จะมีทั้งพาเหรดการแข่งขันฟุตบอลต่อด้วยคอนเสิร์ตหล่อทะลุโลกตั้งแต่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มกันไปเลยก็สามารถไปที่ราชมังคลากีฬาสถานกันได้นะครับอยากให้ไปกันหรือถ้าเกิดท่านไหนไม่อยากไปเนี่ยหรือว่าอยากติดธุระก็สามารถติดตามชมได้จากที่บ้านด้วยนะครับ
ใช่ ดูถ่ายทอดสดก็ได้ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยจะได้สะดวก
บ่ายสองถึงสองทุ่มใช่ครับผม
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สองทุ่มถึงสี่ทุ่มทางช่อง สาม SD
ไปกันตั้งแต่เช้าไปร่วมกิจกรรมกันนะครับกับผู้ประกาศข่าวกับดารานักแสดงนะครับแล้วก็ไปร่วมชิงบัตรกันได้หน้างานคือกิจกรรมเนี่ยเขาจะมีการแจกบัตรด้วย
ค่ะ อืม แจกบัตรหน้างาน
กิจกรรมเพียบครับ
หน้างาน
ทีมพวกเราก็จะไปอยู่กันที่บูธช่องสาม Family ด้วยนะ
ใช่ครับ
ครับผม
คะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆกับพวกเราได้นะคะ เอาล่ะ พรุ่งนี้จัดเต็มกันอย่างแน่นอนค่ะไปดูดารากันให้เต็มอิ่ม
ครับผม
ไปเล่นเกมกันอย่างเต็มอิ่มอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ครับ
ครับผมเป็นวันแห่งความสุขเลยนะครับทั้งวัน
อืม ใช่แล้ว
เช่นเดียวกับวันนี้ที่เป็นความสุขของพวกเราทุกๆคน Family News Today นะครับแล้วก็ช่อง
ครับ ครั บ
สาม Family นะครับหมายเลข สิบสามจำเอาไว้ให้ดีๆบางท่านอาจจะดูได้หมายเลข
ค่ะ
ยี่สิบสาม
ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่ติดตามแล้วก็อยู่หน้าจอกันตลอดทั้งวันในโอกาสครบรอบหนึ่งปีก้าวเข้าสู่ปีที่สองด้วยความสดใสซาบซ่านนะครับ
ค่ะ
ทีมงานของเราก็ยังอยู่
อ้าวสาวสาว
นะฮะ
สาวสาว
นี่
โอ้
ว้าวว้าวว้าว
Happy birthday to you to you
Happy birthday.
ค่ะ
กันว่าสาวๆอ่ะหนุ่มๆด้วย
สาวสาว สาวสาวโอเคเข้ามานะคะ อ้าว
ครบรอบหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
ครับ
หอมเค้กมากเลยครับ
โอ้
เออ
ค่ะ
สวยงามที่สุดเลย
ก็ถือว่าเป็นเค้กที่แสดงความยินดีเนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่ง ปีของ Family News Today แล้วก็ก้าวสู่ปีที่
And many more.
สอง นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจพวกเรามาจนถึงวันนี้
ค่ะ
แล้วก็เราก็สัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนารายการต่อไปนะคะ
เย
ครับนะเดี๋ยวจบรายการแล้วก็คงจะต้องคนละคำ
้ ขออนุญาต
อ่าขอบพระคุณ
นะครับ
เอส แอนด์ พี ด้วยนะคะ
ใช่ครับและกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ
ในวันจันทร์เวลาเดิมบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็น Family News Today นะครับ เราทั้งหมดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
And many more.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.